สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมนตรา ญาณิณมาเล่นพีกีพีเรเพียคาร์ดอีกเช่นเคย วันนี้มาในคอนเทนต์ที่ว่าเราไปอัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในช่วงตอนนี้ระยะเวลานี้กันนะคะ ก็เลือกจากสามสัญลักษณ์นะ สมุดโน้ตสีเขียว สมุดโน้ตสีฟ้า สมุดโน้ตสีเหลืองนะเลือกจากสมุดโน้ตที่คุณรู้สึกว่าถูกใจและใช่เลยนะคะ ก็ไปฟังผลการทำนายได้เลยกับคอนเทนต์ที่ว่าอัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในช่วงระยะเวลานี้ เลือกได้แล้วไปฟังผลการทำนายได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกสมุดโน้ตสีเขียวกับคอนเทนต์ที่ว่าอัปเดตนะคะความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณในช่วงระยะเวลานี้เนาะ อืม เดี๋ยวเปิดเลยละกันนะคะ ดูทั้งสถานการณ์และความรู้สึกที่เขามีต่อคุณไปเลยนะ ดูสถานการณ์ก่อนละกัน สถานการณ์สำหรับผู้ที่เลือกสมุดโน้ตเขียวกับเขาคนนั้นในช่วงตอนนี้ระยะเวลานี้เลยค่ะ เป็นแบบไหนอย่างไร ขอดูสถานการณ์หน่อยค่ะ เป็นดวงแบบโดยรวม อย่าซีเรียส อย่าเครียดกับผลการทำนายนะ ขำๆก็พอ Nine of Cups อืม คุณอาจจะดีลกับคนที่ดูเจ้าชู้ดู friendly หรือคนที่คุณดีลด้วย อาจจะเป็นคนที่คอย manage จัดการความสัมพันธ์หรือควบคุมความสัมพันธ์เสมอนะ อืม หรือในยะหนึ่งนะคะ ตอนนี้คุณมีการถอยออกมาในความสัมพันธ์แล้วก็ได้ ในลักษณะที่คุณทำงานในความสัมพันธ์ไม่ได้เป็นในรูปแบบก่อนๆ ก่อนหน้านี้คุณน่าจะทำงานในความสัมพันธ์ เอ่อ เยอะมากนะคะ ทำอะไรเยอะมาก แต่ตอนนี้คุณเหมือนว่าที่ผ่านมา เอ่อ คุณอาจจะแบบเต็มที่จริงๆ แต่ว่าตอนนี้คุณเต็มที่ไหม อาจารย์ว่าคุณความเต็มที่ของคุณมันหมดไปแล้วนะ Three of Swords Knight of Cups ตอนนี้มีการเว้นระยะห่างในความสัมพันธ์ออกมาพอสมควรเนาะ ในความรู้สึกของคุณนะที่ผ่านมาหรือจนถึงวันนี้ก็แล้วแต่เขาทำงานในความสัมพันธ์ในลักษณะที่คุณไม่โอเคสักเท่าไหร่เลย ไม่ค่อยโอเคเลยนะ The Sun ฟีลอาจารย์รู้สึกได้ว่าหน้าไพ่นี้คือคุณจะไม่ยอมให้เขา เอ่อ ไม่ยอมให้เขามาเป็นคนที่คอยควบคุมหรือ manage จัดการความรู้สึก หรือจัดการความสัมพันธ์ด้วยตัวเขาอีกแล้ว คือพูดง่ายๆว่าคุณจะไม่รอเขาการ ไม่รอการติดต่อสื่อสารจากเขา ไม่รอให้เขาทักมา คือคุณจะทำอะไรในสิ่งที่คุณอยากทำ เขาอยากทักก็ทัก เขาไม่ทักก็เรื่องของเขา คุณก็จะไม่ทำอะไรไปมากกว่านี้แล้ว แล้วตอนนี้คุณปรับพลังงาน ถามว่าคุณโอเคไหม จริงๆคุณไม่ได้โอเคหรอก เพราะคุณรู้สึกรักเขา ชอบเขาพอสมควร แต่ตอนนี้คือคุณปรับพลังงานในลักษณะที่คุณทำแบบนี้ จนคุณ คุณรู้สึกว่าคุณพึงพอใจกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ พอสมควรนะคะ แต่ถามว่าอยากให้มันเป็นแบบนี้ไหม ไม่ได้อยากนะ จริงๆ เอ่อ คุณก็อยากให้เขามาเข้ามาดูแล เข้ามาชิดใกล้ แล้วก็คุณก็อยากจะแสดงออกในความสัมพันธ์ในลักษณะที่ใกล้ชิดหรือแสดงออกถึงความสัมพันธ์ที่เป็น คำว่าความรักมากกว่านี้ แต่สิ่งที่เขากระทำกับคุณในอดีตที่ผ่านมา คุณมองว่าคุณพอแล้วสำหรับในตอนนี้ ทำเท่าที่คุณจะทำให้เขาได้ก็พอนะคะ บางคนอาจจะไปเข้าไปอยู่ในเคสของเรื่องของ Third Party รักเราสองสามคนได้นะ ถูกดึงไปในลักษณะนั้นนะ เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศี อ่า ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเนาะ อืม เราก็มาดูกันว่าอัปเดตความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในตอน ช่วงระยะเวลานี้นะคะ อัปเดตกัน เรามาอัปเดต เราจะอัปเดตความรู้สึกของ คนที่คุณนึกถึงเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าความรู้สึกเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา อืม แจ้งประชาสัมพันธ์ เปิดคอร์สเรียนอ่านไพ่ทาโร่ Basic Course นะคะ จะร้อยเรียงอ่านไพ่อย่างเมื่อกี้เลย จะสอน step by step หนึ่ง สอง สาม ต้องเป็นแบบไหนอย่างไรนะคะ เอ่อ คนที่อ่านไพ่ไม่เป็น หรือ เอ่อ จับต้นชนปลายไม่ถูกคอร์สอาจารย์จะตอบโจทย์คุณได้เลยนะคะ เป็นคอร์สกลุ่มนะคะ เอ่อ ชื่อคอร์ส เจ็ดแปดเจ็ด Miracle Course ซึ่งจะเรียนในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้แล้ว ราคาคอร์สอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าใครสนใจนะคะ อยากลงเรียน อ่า ก็แอดไลน์จองที่เรียนกันได้ คนที่ไม่มีพื้นฐานหรือมีความรู้มาบ้างแต่จับต้นชนปลายไม่ถูก คอร์สนี้ตอบโจทย์คุณนะคะ คุณจะต้องสามารถเรียนจบไปแล้ว คุณจะต้องสามารถอ่านไพ่เพื่อตอบคำถามในสิ่งที่คุณสงสัยได้นะคะ สอนทุกเรื่องอะค่ะ สอนทุกเรื่อง สอนถึงการวางไพ่ในรูปแบบต่างๆด้วย อ่ะ มาดูกันค่ะ ว่าในช่วงระยะเวลานี้ตอนนี้ ความรู้สึกของเขามีแต่คุณเป็นแบบไหนอย่างไร หกไม้ Six of Wands สิบถ้วย อืม ก็โอเคนะ ความรู้สึกของเขาถ้าอ่านจากไพ่ตรงนี้นะ ถึงแม้ความสัมพันธ์เนี้ยจะดูห่างเหินไปบ้างนะ แต่เขาก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ก็เป็นไปในลักษณะที่ดีพอสมควรเนาะ คุณมีการห่างเหินกับเขาแหละเห็นไหม ส่วนใหญ่คุณคุยกับเขาก็จะคุยเท่าที่จำเป็น หรือเรื่องของ feeling ของคำว่าคู่รักเนี่ยแทบจะน้อยเลยนะ ในลักษณะนี้ หรือบางคน มีการกลับมาในความสัมพันธ์ก็จริง แต่คุณไม่ผูกพันธสัญญา หรือไม่มีความสัมพันธ์ อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนได้อะไรเลยก็มีนะคะ อาจจะรู้จักกันผ่านกลุ่มเพื่อนฝูง เพราะก่อนหน้านี้ถ้าดูตามไพ่คุณน่าจะถูกแขวนความสัมพันธ์ให้เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือถูกดึงเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ในลักษณะที่เป็น third party นะ ถึงตอนนี้เขากลับมาในความสัมพันธ์ก็จริง แต่คุณเว้นระยะห่างกับเขาอย่างเห็นได้ชัด ให้เป็นแค่คนหนึ่งที่เคยรู้สึกดีที่เคยเติมเต็มกันมา บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น friend with benefit ด้วย แต่ถูกแต่ถอยออกมาแล้ว อืม นะคะ Page of Wands คุณอาจจะดีลกับคนที่เด็กกว่าอายุน้อยกว่า อ่อนกว่าก็ได้ มีการแสดงออกในความสัมพันธ์อยู่บ้าง เอ่อ อยู่บ้างจากอะไรนะ จากคุณนะ ไม่ใช่จากเขานะ เป็นคุณนะ ที่เหมือนเปิดให้เขาว่า เออ เขาอยู่ในความสัมพันธ์อยู่ อยู่นะ ในลักษณะนี้ แล้วเขาก็มี action ต่อคุณอยู่บ้างนะ อืม อ่ะ เดี๋ยวจะสรุปกันอีกทีนะคะ คุณมี feedback reaction กลับไปหาเขาเล็กๆน้อยๆนะ พอให้เขากระชุ่มกระชวย ไม่ถึงกับขนาดให้กับความสำคัญเขามากเหมือนเมื่อก่อนนะคะ นี่ Queen of Pentacles ขึ้นจนได้ อืม จากไพ่ต้องบอกเลยนะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในช่วงระยะเวลานี้ แน่นอนเขารู้สึกได้ว่าเขาได้อยู่ได้กลับเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่แสดงออกอย่างเล็กน้อยมาก การเล็กน้อยตรงนี้มันไม่ได้มาจากเขาแต่มาจากคุณที่คุณมีการเว้นระยะห่างเห็นไหมสี่ถ้วยสามเหรียญสองเหรียญตรงเนี้ย เอ่อ คุณไม่ยอมกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์ในลักษณะแบบเดิมเหมือนที่ผ่านมา อดีตที่ผ่านมาสิบถ้วย สิบถ้วย สี่ถ้วยตรงนี้มีหกถ้วยนะคะ คุณอาจจะดีลกับคนรักเก่า คนเก่า รู้จักคนเก่าๆ แล้วเขากลับมาในลักษณะนี้ได้นะ อืม ก่อนหน้านี้คุณดีกว่านี้ คุณน่ารักกว่านี้ คุณเติมเต็ม คุณ fulfill คุณเปรียบเหมือนคนคนหนึ่งที่คอยให้กำลังอกกำลังใจนะ เวลามีคุณเขาอุ่นใจเสมอ แต่สิ่งที่คุณกระทำในตอนนี้คือห่างเหินแล้วก็เหินห่าง ความสัมพันธ์แบบเดิมแน่นอนถึงแม้เขากลับมาในความสัมพันธ์ได้ก็จริง มีการแสดงออกอยู่บ้างก็จริง แต่คุณเว้นระยะห่าง ความรู้สึกเดิมๆ หรือการกระทำเดิมๆ ที่คุณเคยทำกับเขาไม่มีแล้วนะ คุณให้แค่คนรู้จักหรือคนหนึ่งที่เหมือนคุยๆกัน เพื่อนกันเท่านั้น เพราะฉะนั้นในฟีลตรงนี้มันทำให้เขารู้สึกว่าถึงแม้เขาจะได้เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ในลักษณะที่เหมือนกลับมา มีการแสดงออกต่อกันอยู่บ้าง แต่ความว่าเติมเต็มหรือ fulfill สิบถ้วย ห้าถ้วยตรงเนี้ย มันไม่ได้แบบนั้น มันหายไปแล้ว ห้าถ้วย เขาเสียดายนะคะ เขาเสียดายที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ เขาอยากได้สิ่งที่เขา อยากได้ในเมื่อก่อนกลับมา เขาได้นิดเดียวจากคุณในตอนนี้ เขาไม่โอเค กับการที่คุณเพิกเฉยหรือเหินห่างหรือเว้นระยะห่างให้เขาเป็นแค่เพื่อน หรือไม่ได้ให้ความใกล้ชิดสนิทสนมทางจิตใจกับเขาเหมือนเมื่อก่อนแบบนี้ ในมุมของเขาที่รู้สึกกับคุณ คุณไม่แคร์และก็ไม่แยแสเขาสักเท่าไหร่เลย อืม แต่ถ้าอีกมุมหนึ่งก็คือความรู้สึกที่เขามองมาที่คุณ คือคุณกำลังทำตัวแบบสวยๆแพงๆนะ นิ่งเป็น นิ่งเป็น เฉยเป็น เขาไม่ได้มีอิทธิพลต่อความรู้สึกคุณเหมือนเมื่อก่อนนะคะ โอเค ก็จบเรียบร้อย เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศี เอ่อ ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะคะ เป็นดวงแบบโดยรวมเนาะ ถ้าใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวลงคอร์สเรียนนะคะ แอดไลน์ Official เข้ามานะ พิมพ์ หนึ่งเก้า อีกครั้งนะอาจารย์แนะนำพิมพ์ หนึ่งเก้า อีกครั้ง เพื่อแอดไลน์จะมีลิงก์ไลน์อาจารย์เกิดขึ้นนะ เข้ามาที่ลิงก์เลย นั่นก็คือคุณจะได้ติดต่ออาจารย์โดยตรงนะคะ จะได้สอบถามคิว ยิ่งใครมีคิวด่วนๆนะ มาหาอาจารย์โดยตรงได้เลย เพราะว่าบางทีแอดมินตอบกลับได้ช้า เพราะว่าไลน์ไม่ค่อยเด้งเนาะ ไลน์มีปัญหาอยู่นะ ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะ ก็แจ้งไว้ณที่นี้ ขอบคุณทุกการไลค์ ขอบคุณทุกการ Subscribe ขอบคุณทุกการเดินทาง ขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือก อ่า สมุดโน้ตเล่มที่สองคือสีฟ้านะคะ เล่มแรกสีเขียว กับคอนเทนต์ที่ว่ามาอัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในช่วงระยะเวลานี้กันนะ ก็ความรู้สึกสามารถดูได้บ่อยๆเนาะ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะคะ เป็นดวงแบบโดยรวมนะ อย่าซีเรียส อย่าเครียดกับผลการทำนายนะคะ คำๆก็พอ เขาดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณและเขาค่ะ Three of Swords บางคนถูกดึงเข้าไปในความสัมพันธ์ที่เป็น Third Party รักเรา สองสาม คนได้นะคะ Three of Swords หกเหรียญ เอ่อ คุณมีการถอยออกมานะคะ จากหน้าไพ่ จริงๆคุณไม่อยากจะทำแบบนี้หรอก แต่คุณรู้สึกว่าคุณไปต่อไม่ได้แล้ว ยังมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันอยู่นะ อยู่ห่างๆแบบห่วงๆเท่าที่จำเป็นเท่านั้น บางคนอยู่ เอ่อ เป็นรักทางไกลนะคะ อยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างประเทศ แต่ตอนนี้อาจารย์มองว่าน่าจะมีการถอยออกมาหรือห่างเหิน คือไม่ค่อยพูดกันสักเท่าไหร่นะ เขาอาจจะส่งข้อความหาคุณน้อยลงนะ น้อยลงจนเห็นได้ชัด มีการห่างเหินกันเกิดขึ้นนะ คุณกำลังรอคอยการติดต่อสื่อสารจากเขาก็เป็นได้ ไพ่สลับกันได้เป็นเขาก็ได้ที่รู้สึกแบบนี้นะคะ อืม หนึ่งถ้วย Ace of Cups Ace of Pentacles เหมือนคุณไม่ทำอะไรแล้วในความสัมพันธ์เนาะ เขาทักมาก็ตอบกลับ เขาไม่ทักคุณก็ไม่ตอบ อยู่ห่างๆแบบห่วงๆ เหมือนคุณชินแล้วอะ อืม หกดาบ แต่ถามว่าคุณชอบไหม คุณชิน แต่คุณไม่ได้ชอบเนาะ ขึ้นเก้าดาบ สามกับเก้าเป็นหกที่อยู่ตรงเนี้ย เหมือนแบบ คุณก็ยังเลิกจากเขาไม่ได้ คุณก็ยังมีใจให้เขาอยู่นะคะ หรือบางคนอาจจะต้องมีอะไรที่ต้องทำร่วมกัน แต่ในเรื่องของการ work หรืออาจจะมีหุ้นส่วนทำหุ้นส่วนร่วมกันนะคะ แต่เรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์มันห่างเหินอย่างเห็นได้ชัดเลยเนาะ สิ่งที่ work กันอยู่ในตอนนี้ถ้าเกี่ยวกับคนที่ทำอะไรร่วมกันก็แค่เอ่อเกี่ยวกับคุยเรื่องธุรกิจหรือเรื่องของความรักความสัมพันธ์แทบจะน้อยมากๆเลยเนาะ คุยเท่าที่จำเป็นเนาะ Page of Swords เพราะฉะนั้นหน้าไพ่นี้ความสัมพันธ์บางคนถูกดึงเข้าไปอยู่ในเคส Third Party รักเราสองสามคน หรือความสัมพันธ์มีการถอยแล้วก็เว้นระยะห่างออกมามีเป็นรักที่เอ่อมีระยะทางเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้มีการสื่อสารหรือ action เท่าที่จำเป็นจากคุณที่มีต่อเขา เหมือนเรื่องของความรู้สึกถึงความสัมพันธ์เนี่ยแทบจะน้อยลงไปมากๆเลยนะคะ อันนี้สรุปสั้นๆเนาะ เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เออธาตุไฟไม่มีเนาะธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกนะคะ โอเค เราก็มาดูกันว่า เอ่อ อัปเดตความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในช่วงระยะเวลานี้ อาจารย์เป็นคนอ่านไพ่ไวนะคะ อ่านไว <laughs> พอดีเดี๋ยวมีคิวงานต่อ คิวดูดวงต่อ ต้องทำคลิปลงช่องก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวจะไม่ทันทำคิว <laughs> ไปรับคิว อ่ะ โอเคค่ะ ช่วงที่สับไพ่ขอประชาสัมพันธ์นะคะ เปิดคอร์สเรียนอ่านไพ่ทาโร่ basic course ขั้นพื้นฐานเรียนพื้นฐานกันเลยนะคะ จะสอนแบบ step by step เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่มีพื้นฐานหรือมีความรู้มาบ้างแต่ไม่เข้าใจจะร้อยเรียงหรือจับ การยังไงลำดับที่ หนึ่ง สอง สาม แบบไหน ยังไงในคอร์สอาจารย์จะสอนคุณตั้งแต่เอ่อลำดับที่ หนึ่ง สอง สาม step by step ไปเลยจนกว่าคุณจะอ่านไพ่ได้นะคะ ให้ keyword ความหมายไพ่ที่ไม่ต้องยาวมากนะ ไม่ต้องท่องจำเลยเยอะเอาที่จำเป็นก็พอนะ แล้วก็เอ่อสอนการวางไพ่ในรูปแบบต่างๆ เป็นคอร์สกลุ่มนะคะ ชื่อคอร์สเอ่อเจ็ดแปดเจ็ด Miracle เอ่อ Miracle Tarot Card นะ Miracle นะคะ เจ็ดแปดเจ็ด ทำไมเป็น เจ็ดแปดเจ็ด เพราะเป็นคอร์สที่เจ็ดแล้ว <laughs> เลขชอบเลขเจ็ดนะ เจ็ดแปดเจ็ด ทรัพย์เงิน เงินทองทรัพย์สินนะคะ ทำแล้วได้เยอะอะไรเงี้ย อืม ถ้าใครสนใจนะ คอร์สกลุ่มเราจะเรียนกันในช่วงของ เอ่อ ยี่สิบหก มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นี้แล้วนะคะ ราคาคอร์สอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท add ไลน์จองที่เรียนกันมาได้นะ ก่อนจะเริ่มเรียนกันนะ เอ่อ รับรองได้ว่าถ้าคุณสนใจและตั้งใจเรียนคอร์สอาจารย์นะ คุณสามารถจบออกไปแล้ว คุณต้องอ่านไพ่ได้แน่นอนนะ โอเค มาดูกันค่ะ อัปเดตความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ ในช่วงระยะเวลาแบบตอนนี้ แปดไม้ Ace of Wands คุณอาจจะเป็นรักออนไลน์ก็ได้ รักทางไกลนะคะ เจอกันพูดคุยกันผ่านแอปพลิเคชันหาคู่เนาะ ห้าเหรียญ แปดไม้ ห้าเหรียญ สามเหรียญ อืม เขาก็รู้สึก เอ่อ ไม่น้อยไปกว่าคุณนะ ตอนนี้เหมือนว่าสิ่งที่คุณ work แล้วทำงานในความสัมพันธ์ของเขา มันเหมือนว่าแค่คุยเท่าที่จำเป็นนะ เหมือนเพื่อนกัน เหมือนมีการ เอ่อ พูดคุยแต่เรื่องที่สำคัญเนาะ ไม่ได้พูดคุยถึงเรื่องของความรู้สึก เขารู้สึกเหงานะในตอนนี้ รู้สึกเหงา คือเขาอยากได้ความรู้สึกของการที่ว่า เอ่อ เรื่องของความสัมพันธ์ หรือการ action ที่คุณแสดงออกมาว่าคุณรักเขา คุณต้องการเขา คุณยังอยากมีเขาในชีวิต ตอนนี้เขาเหงาๆมากเลย เพราะการที่คุณคุยกับเขาหรือ action กับเขา คือคุณไม่คุยเรื่องความสัมพันธ์อะ คุยเรื่องงานอะ หรือจำเป็นเท่านั้นน่ะ อืม หรือถ้าไม่มีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็จะคุยเท่าที่แบบ เออ คุยผ่านๆน่ะ มันไม่ได้มี feel หยอกล้อ หยอกเย้านะคะ พูดถึงตัวเองอย่างนั้นตัวเองอย่างนี้ เออ คิดถึงนะ อะไรอย่างเงี้ย feel อย่างเงี้ย เหมือนเมื่อก่อนน่ะ แทบจะน้อยมากจากคุณ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเหงาจังเลยตอนเนี้ย เขาไม่ได้ feel ของการว่าความรู้สึกความอ่อนโยน การดูแลเอาใจใส่จากคุณอย่างเมื่อก่อนนะ มีการ เอ่อ มีการคุยกัน คุยเท่าที่จะเป็นจริงๆ <laughs> เนาะ Queen Sword นะ ใครบางคนในที่นี้ อ่า อาจจะเป็นพ่อแม่แม่ม่าย หรือเคยผ่านการแต่งงานผ่านการหย่าร้างมาก่อนก็ได้เนาะ อืม สี่ดาบ Magician Queen Sword สิ่งที่ทำได้ตอนนี้นะ เหงานะ ความรู้สึกเขา เพราะถึงแม้คุณจะคุยนะ คุยกับเขาก็ตาม มี action พูดคุยก็ตาม แต่สถานการณ์ความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขา เขารู้สึกได้ว่าคุณห่างเหินอย่างเห็นได้ชัด คุณมีการ action หรือพูดคุยเท่าที่จำเป็นเท่านั้น เอ่อ รู้สึก เอ๊ะ เหมือนมี เหมือนไม่มีอะ เหมือน เหมือน เหมือนมีคนแบบคนรัก แต่เหมือนไม่มีคนรักอะ เขารู้สึกแบบนั้นกับคุณนะ เพราะคุณห่างเหินเนาะ เออ เขา เท่า คุยเท่าที่จำเป็นจริงๆอะ feel มันเป็นแบบนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรู้สึกเขารู้สึกเหงามาก เพราะเขาไม่สัมผัสได้ว่าคุณมีความรู้สึกให้กับเขาแบบคนรักเหมือนที่ผ่านมา แต่ทำไงได้ ถ้าเป็นแบบนี้เขาก็จำเป็นที่จะต้องไปต่อไป ก็ปรับตามหน้างานละกัน เมื่อคุณ เอ่อ คุยเท่านี้ เขาก็จะคุยเท่านี้กับคุณละกัน ก็ดีกว่าที่จะไม่มีคุณอยู่ในความสัมพันธ์ต่อไปเนาะ เอ่อ สี่ดาบ Magician Queen Sword แต่ถามว่าชอบไหม ไม่ชอบ ถ้าอยู่ไปอย่างนี้เรื่อยๆ ไม่ชอบนะ ก็จะปรับพลังงานได้ตอนนี้ แต่ให้อยู่ไปเรื่อยๆตลอดไป ไม่เอาอ่ะ ไม่ชอบนะ ยังอยากได้ความรู้สึกของการถูกรักจากคุณ เพราะตอนนี้เขารู้สึกเหงาจากการที่คุณดูไม่แคร์ และคุยแบบห่างเหินกับเขานะคะ โอเค ก็จบให้เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุลมมิถุนต้นกุมคราวนี้มีธาตุไฟแน่นอน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินพฤษภกันมาก่อนได้นะคะ ก็เป็นดวงแบบโดยรวม อย่าซีเรียส อย่าเครียดกับผลการทำนายนะ ค้ำๆก็พอสนใจดูดวงส่วนตัวลงคอร์สเรียนอ่านไพ่นะคะ add ไลน์ Official เข้ามาดูรายละเอียด ถ้าสมมติจะดูดวงส่วนตัว add ไลน์ Official เข้ามาคุณจะเห็นรายละเอียดค่าดูดวงนะคะ คุณชอบแพ็กเกจไหนแบบไหนอะไรก็ทิ้งข้อความไว้ แต่จริงๆอยากให้พิมพ์หนึ่งเก้ามากกว่าจะเจอลิงก์ไลน์อาจารย์เกิดขึ้นคุณจะได้จองคิวโดยตรงกับอาจารย์ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีไลน์แอดมินเนี่ยมันไม่ค่อยเด้งนะ หรือใครสนใจอยากลงเรียนคอร์สซึ่งเราจะเรียนกัน ยี่สิบหก นี้แล้วนะคะ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้แล้ว ก็ add ไลน์จองที่เรียนกันได้ราคาคอร์สที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็สนใจลงเรียนลงคอร์สนะคะ หรือสนใจดูดวงส่วนตัวจัดภาพ wallpaper add ไลน์ Official เข้ามาแนะนำพิมพ์ หนึ่งเก้า อีกครั้ง เจอลิงก์ไลน์อาจารย์เกิดขึ้นคุณจะได้พูดคุยกับอาจารย์โดยตรงได้เลยนะ แจ้งไว้ณที่นี้ขอบคุณที่การไลค์ขอบคุณที่การ Subscribe ขอบคุณที่การเดินทาง ขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือก อ่า สมุดโน้ตสีเหลืองเล่มที่สามนี้นะคะ กับคอนเทนต์ที่ว่า อัปเดตความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณในช่วงตอนนี้นะ อัปเดตความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณในช่วงระยะเวลานี้ ไปดูที่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณและเขาก่อนเนาะ เอ่อ ไพ่สลับกันได้ ไวเวอร์ซ่าได้นะคะ เป็นดวงแบบโดยรวมเนาะ อ่ะ มาดูกันดูสถานการณ์ก่อนนะ Two of Swords อืม เหมือนคุณนิ่งใส่เขาอยู่นะคะ แต่ถามว่าเลิกไหม ยังไม่ได้เลิกนะ แต่ถามว่าเราเป็นอะไรกันไหม ไม่รู้เหมือนกัน บางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน จะเหมือนว่าเราอยู่ในความสัมพันธ์กัน ก็ไม่เหมือนขนาดนั้น จะบอกว่าเราไม่ใช่ อยู่ในความสัมพันธ์กันเลยก็ไม่ใช่นะคะ เอ่อ บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Nine of Wands นะคะ Two of Swords Nine of Wands ก็ไปกันอย่างนั้นแหละ เออ คือความสัมพันธ์เป็นยังไงวะ อะไรเงี้ยเนาะ ตอนนี้ The Sun นะคะ ใครบางคนในที่นี้อาจทำงานเกี่ยวกับ Influencer YouTuber ได้นะคะ หรือมีความแบบ อะไรยังไงอะ เจิดจรัสเนาะ โปรไฟล์ดี หน้าตาดีแบบนี้ได้ Strength เป็นความสัมพันธ์ที่แตกต่าง ทางด้านเชื้อชาติศาสนาภาษาระยะทางทัศนคติได้เนาะ จากหน้าไพ่สิ่งที่เห็นก็คือ เอ่อ บางคนไม่ได้พูดคุยกันเลยในถึงสถานะนะ แต่รู้ว่าการทำงานในความสัมพันธ์กันเนี่ย คือเรามีความพิเศษต่อกัน อืม เนาะ เป็นแบบ เออ แน่นอนเราไม่ได้เป็นแค่แบบคนคุย ไม่ได้เป็นแค่ อะไรนะ มันไม่เป็นคนคุยเลยแหละ แต่ไม่ได้เป็นแค่คนคุยธรรมดา หรือเป็นเพื่อนกันแค่ธรรมดา แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่แน่นอนผูกพันทางด้านจิตใจแล้วก็ลึกซึ้ง เป็นความสัมพันธ์ที่คุณก็รู้ได้ว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ใช่แค่เพื่อนนะคะ มุมเนี้ยไม่ใช่แค่เพื่อน แต่บางคนก็อยู่ในฟีลของแอบชอบได้ด้วย เป็นรัก เอ่อ รักในที่เรียนที่ทำงานได้ด้วยนะคะ มันมีความรู้สึกในหลาย ๆ ครั้งในความสัมพันธ์ที่มีการ work ที่คุณรู้สึกได้ว่าเขาให้ความสำคัญกับคุณพอสมควร คุณอาจจะดีลกับคนที่อายุเท่ากันหรือน้อยกว่าก็ได้นะคะ เอ่อ เขา work ทำงานให้ความสัมพันธ์ ให้ความสำคัญกับคุณพอสมควร แต่มันไม่มีการแสดงออกถึงคำว่า เอ้ย เรา พิเศษกว่ากันนะ แค่รู้สึกว่าเราพิเศษกว่ากันจากการกระทำที่มาจากเขา หรือคุณแสดงออกกับเขาเท่านั้นนะคะ อืม ตอนนี้ความสัมพันธ์เราเป็นอะไรกันหรือ คุณก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ราศีสิงห์ ราศีกันได้เนาะ อ่ะ เราก็จะมาดูกันว่า อัปเดตความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในช่วงตอนนี้ระยะเวลานี้ อืม อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ช่วงที่สับไพ่อาจารย์ขอประชาสัมพันธ์ คอร์สเรียนอ่านไพ่ทาโร่ basic course นะคะ ชื่อคอร์ส เจ็ดแปดเจ็ด Miracle Course เป็นคอร์สที่ เจ็ด หรือคลาสที่ เจ็ด ที่เปิดสอนแล้ว คอร์สกลุ่มนะคะ คอร์สกลุ่ม เราจะเรียนกันในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นี้ ราคาคอร์สอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ จะสอน step by step เลยนะคะ ให้ keyword ความหมายไพ่ที่คุณไม่ต้องไปท่องจำมากนะ สั้นๆ ง่ายๆนะ ร้อยเรียงอ่านไพ่ คุณจบจากคอร์สอาจารย์ไปแล้ว คุณจะต้องอ่านไพ่ร้อยเรียงอ่านไพ่เพื่อตอบคำถามง่ายๆให้ได้ อย่างน้อยนะ แต่ถ้าใครฝึกฝนในรูปแบบที่อาจารย์สอนในคอร์สไปเนี่ย ถ้าคุณฝึกฝนคุณสามารถอ่านไพ่ได้แบบอาจารย์ได้เลย อันนี้พูดตรงๆนะ คุณเรียนคอร์สนี้ก็จบเลย อยู่ที่ความใส่ใจของคุณแค่นั้นนะคะ ถ้าใครสนใจก็ add ไลน์จองที่เรียนกันได้ ราคาคอร์สถูกมาก และมีการเช็คพลังงานความเป็นนักพยากรณ์ให้ด้วย อาจารย์ทำเวลานิดหนึ่งนะคะ พูดไว้นิดหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวมีคิวงานต่อ <laughs> คิวดูดวงต่อ อ่ะ มาดูกันค่ะ มาอัปเดตความรู้สึกที่เขามีต่อผู้ที่เลือกสมุดโน้ตสีเหลืองสีเหลืองในช่วงระยะเวลานี้ เจ็ดถ้วย Seven of Cups Wheel of Fortune ยังไม่รู้เหมือนกันเลยเธอ เจ็ดถ้วยฉันจะเอาไงกับเธอดี Wheel of Fortune เนาะ เก้าไม้ เขาก็รู้นะว่าสิ่งที่เขา work หรือทำงานในความสัมพันธ์ของคุณ มันก็ยังไม่ได้ไปไหนทั้งที่มันมีการ action มอพอสมควร บางครั้งก็ดูเหมือนเกินเพื่อน บางครั้งก็เฉยๆชาๆ เขาก็ดูเหมือนกัน ส่วนเขาเขาก็มองว่าตัวคุณนะ ตัวคุณก็ไม่ได้ work ในทำงานในความสัมพันธ์ ให้ชัดเจนเหมือนกันนะ <laughs> ขึ้นสี่ถ้วยมาเลยนะ เหมือน feel แอบชอบกันก็มีนะคะ แอบชอบเนาะ อืม Seven of Cups Ten of Wands เธอ ความรู้สึกเขานะ เอาจริงๆแล้วอ่ะ เธอก็รู้สึกกับเราเหมือนที่เรารู้สึกกับเธอหรือเปล่า เห็นไหม สองดาบ เธอทำงานในความสัมพันธ์กับเราเนี่ย ก็ดูเหมือนเธอใส่ใจเราบางครั้งนะ บางครั้งเธอก็ดูแบบเหมือนเพื่อนกันจริงๆ ในบางครั้งเราก็ดูเหมือนว่า เออ เธอจะมีการ action ในลักษณะที่ว่าเราคือคนพิเศษกับเธอนะ แต่มันก็ไม่ได้ไปไหนสักที นี่คือความรู้สึกของเขานะคะ ตอนนี้เรารู้สึกได้ว่าเธอสนใจเราน้อยลง หรือไม่แคร์เรา หรือเราก็เป็นแค่ตัวเลือกหนึ่งในความสัมพันธ์ อย่าว่าเขามองคุณเป็นตัวเลือกนะ เขา เขามองว่าคุณก็มองเขาเป็นตัวเลือกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นความรู้สึกเขามียังไงกับคุณ คุณลองดูความรู้สึกตัวเองตอนนี้นะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา เขารู้สึกแบบเดียวกับคุณในตอนนี้ เช่นเดียวกันเลยนะ Queen Sword นะ เอ่อ ถ้าบอกว่าเขาจะให้เขาทำอะไรไปมากกว่านี้ไหม ในเรื่องของความสัมพันธ์ คือเขาด้วยพลังงานของเขา เขาก็น่าจะเป็นคนที่มั่นอกมั่นใจในตัวเองสูง หรือบางคนก็คือโปรไฟล์ดีนะ มีตัวเลือกเยอะ friendly นะ ในลักษณะนี้ จะให้เขาแบบว่ามา action แบบ เออ ฉันชอบเธอนะ เธอเข้ามาคบกันไหม เราไปอะไรกันไหม คือเขาจะไม่ทำนะ เหมือนเขาจะรอให้คุณเป็นคนที่กระทำและก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่าคุณต้องการเขา เพราะอะไร เพราะเขาต้องการ รู้สึกได้รับความสำคัญเนาะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเขาเอง ในลักษณะแบบนั้น เพราะฉะนั้นนะคะสรุปง่ายๆเนาะ ว่าเขารู้สึกแบบไหนยังไงกับคุณ ตอนนี้สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณก็เออเธอจะเอายังไงกับเขาเนาะในบางครั้งคุณก็เออเหมือนแสดงออกว่าคุณแคร์และสนใจเขาที่พิเศษ แต่ในบางครั้งคุณก็ดูเหมือนไม่สนใจเหมือนมองเขาเป็นแค่คนหนึ่งที่รู้จักกันหรือแค่เพื่อนร่วมงานหรือคนแค่รู้จักกันจริงๆแล้วเขาสำคัญกับคุณหรือเปล่าและในตอนนี้เขารู้สึกได้ว่าคุณก็ไม่ได้แคร์หรือแยแสเขาสักเท่าไหร่แต่จะถามว่าให้เขาทำอะไรไปมากกว่านี้เขาไม่ทำเออมากกว่านี้หรอกเพราะเขาต้องการได้รับความมั่นใจจากคุณสิ่งที่คุณทำตอนนี้เขาไม่โอเคเลยนะที่คุณแบบทำตัวแบบไม่แคร์เขาหรือไม่ได้แสดงออกว่าเขาสำคัญกับคุณอ่ะเขาไม่โอเคเพราะอะไรเพราะเขารู้สึกว่าเขาก็มีดีพอสมควรนะเออเขาก็ควรที่จะได้รับความสำคัญจากคุณไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้จะไม่ทำอะไรใดๆทั้งสิ้นรอดูท่าทีจากคุณก่อนว่าคุณจะทำอย่างไรแบบไหนกับเขาในลักษณะที่คุณต้องให้ความสำคัญกับเขานะแต่ตอนนี้สิ่งที่เขารู้สึกคือคุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขาสักเท่าไหร่เลยคุณจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้จะเอายังไงกับเขาต่อไปนะโอเคก็สรุปให้ใจสั้น <laughs> ใจความสั้นๆง่ายๆนะโอเคเขาที่คุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมันมีการยื้อยื้อยักยักในความสัมพันธ์มาในระยะเวลาพอสมควรเลยนะอาจารย์เห็น Wheel of Fortune สองดาบจะเอาไงก็ไม่เอาอยู่แบบนี้ชัดเจนก็ไม่ชัดเจนนะเขาเองก็รู้สึกเหมือนกันบางครั้งคุณก็สนใจบางครั้งคุณก็ไม่ใส่ใจเขานะเขาก็รู้สึกแบบนั้นนะเขาไม่โอเคนะกับการที่คุณทำแบบนี้ <laughs> ขำเขาดีนะโอเคก็จบให้สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะลงคอร์สเรียน แอดไลน์ Official เข้ามาพิมพ์หนึ่งเก้าอีกครั้งแนะนำพิมพ์หนึ่งเก้าอีกครั้งเพื่อได้จองคิวโดยตรงกับอาจารย์คือจะมีลิงก์ไลน์อาจารย์เกิดขึ้นคุณแอดมาได้เลยนะคะคุณจะได้จองคิวโดยตรงกับอาจารย์ได้พูดคุยโดยตรงกับอาจารย์เพราะว่าเอ่อถ้าทิ้งข้อความไว้แอดมินอาจจะไม่สะดวกตอบหรือตอนนี้ไลน์มีปัญหาตอบกลับล่าช้านะคะเอ่อก็แอดไลน์เข้ามาพิมพ์หนึ่งเก้าเข้ามาเจอลิงก์ไลน์อาจารย์เกิดขึ้นคุณจะได้คุยกับอาจารย์โดยตรงได้เลยไม่ว่าจะจองที่เรียนนะคะหรือจองคิวดูดวงส่วนตัวหรือบริการด้านอื่นๆก็สอบถามเข้ามาได้ด้วยพิมพ์หนึ่งเก้ามีลิงก์ไลน์อาจารย์เข้ามาแอดมาเลยชื่อไลน์อาจารย์คือนิธิชยานะคะนิธิชยาก็แจ้งไว้ในที่นี้นะขอบคุณที่การไลค์ขอบคุณที่การ subscribe ขอบคุณที่การเดินทางขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะ